เมื่อขายออนไลน์ไปสักพักแล้วเรารู้สึกว่าทำไมอุปสรรคปัญหามันเหนื่อยมันยากมันเยอะจังเลย จะต้องแก้ไขยังไงครับ เราไม่ได้เก่งทุกอย่าง แล้วช่วงที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมทำทุกอย่างผมวันแมนโชว์เนี่ยโอ้โคตรเหนื่อยโคตรยากเลยแต่ช่วงที่ทำงานหนักมากๆเนี่ยแล้วเครียดด้วยเนี่ย เงินก็ไม่เข้าเลยนะ แล้วคนที่เขาแบบรู้หลักการนี้นะ เดือนนั้นยอดขายกลับเยอะมากกว่าเดือนที่เรารู้สึกว่าเราทำงานเหนื่อยยากอีกต่างหากมีแค่สามข้อวันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับผมบีมยานภัฒน์นักปั้นแบรนด์ออนไลน์ครับพี่น้องหลายคน ที่เป็นแม่ค้าออนไลน์หรือว่าคนที่ขายของออนไลน์นะครับ ต่างก็ เคยอาจจะเจอกับ ปัญหาหรือว่าประสบกับอุปสรรคที่ว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ปัญหามันเยอะจังเลย นะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะซึ่งแพงมากนะครับหรือว่าแพลตฟอร์มที่มันแบบ เปลี่ยนตลอดนะครับ ad แพงตลอดนะยิง ad วันนี้ดีนะดีวันเดียวอีกสี่วันแบบแพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเพจถูกจำกัดโฆษณาอะไรต่างๆคืออยากจะบอกว่าสิ่งพวกนี้ นะครับมันเป็น ปัญหา ธรรมดาของการทำงานออนไลน์ ที่ทุกคนก็เจอนะคุณไม่ได้เจอปัญหานี้คนเดียวนะครับทุกคนเจอนะแล้ววันนี้ ผมกำลังจะมาบอกทางออกว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าทำแล้วมันเหนื่อยมันยาก รู้สึกว่าอุปสรรคมันเยอะนะมันไม่ได้เกี่ยวกับบางคนตั้งคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยหรือว่าหรือว่าฉันไม่เก่ง นะครับหรือว่าฉันไม่เหมาะกับทางนี้นะเริ่มมีการตั้งคำถามว่าฉันไม่เหมาะกับทางนี้ละ นะครับ ก่อนที่คุณจะคิดไปไกลกว่านี้นะผมมาชวนทุกคนกลับมาทบทวนตัวเองนะครับ วิธีการแก้ปัญหา นะที่คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันยากมันหนักเหลือเกินเนี่ยมีแค่สามข้อวันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง นะใครที่อยากรู้ว่าเทคนิคการแก้ปัญหา นะครับทั้งสามข้อเนี่ยมีอะไรบ้างช่วยกันแชร์หน่อยครับ เนาะการแชร์ของคุณหนึ่งช่วยทำบุญนะครับเพื่อนที่เขามีปัญหาอยู่เขาจะได้พบทางออก นะครับสองดีตัวคุณเองครับเพราะว่าโพสต์นี้เนี่ย มันจะอยู่กับคุณนะครับเวลาที่ คลิปใหม่มันรันขึ้นมาคุณก็จะเจอนะครับคลิปใหม่ๆอัปเดตด้วยโอเคไหม นะครับมาที่ประเด็นแรกกันดีกว่านะครับ การที่คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันยากนะครับ สาเหตุเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า คุณรู้สึกว่า ตัวคุณเองเนี่ย นะครับมันทำทุกอย่างมันเก่งมันคือ ผม เคยเป็น นะครับ แล้วช่วงที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมทำทุกอย่างผมวันแมนโชว์เนี่ยโอ้โคตรเหนื่อยโคตรยากเลยนะครับ แต่พอผมเปลี่ยนวิธีการคิดคือผู้ใหญ่หลายคนบอกว่าเฮ้ยยูไม่ใช่วันแมนโชว์ ไม่ใช่ซูเปอร์แมนจะไปทำเองคนเดียว นะครับคุณไม่ได้คือคนเราเก่งเฉพาะด้าน คุณจะทำเองทุกอย่างไม่ได้ ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยผมเริ่มเปลี่ยนแนวคิดเฮ้ยเราไม่ได้เก่ง มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเรามีสิ่งที่ คนอื่นเขาเก่งมากกว่าเรานะครับซึ่งตั้งแต่วันนั้นเนี่ย คือ เราก็เลย จัด mindset ใหม่ รวมถึงจัดการ ระบบการทำงานใหม่ทั้งหมด คือเรา ให้คนที่เขาเก่งด้านเฉพาะด้านนะครับใครมีความสามารถด้านไหนทำด้านนั้น เออเฮ้ยคนนี้ถนัดตอบแชท ให้เขาตอบแชท แล้วก็ให้เขาแบบโฟกัสทำเต็มที่เรื่องการตอบแชทปิดการขาย เออบางคนแบบทำคอนเทนต์ดีทำคอนเทนต์มีความสามารถในการแบบทำคอนเทนต์ create คอนเทนต์ ก็ให้เขาโฟกัสในเรื่องของการทำคอนเทนต์ยุคนี้เป็นยุคที่ คุณต้องเฉพาะด้านเพราะถ้าเกิดว่าคุณ ทำ แบบเป็นทุกอย่าง นะครับแต่ไม่เก่งเลยสักอย่าง อันเนี้ยจะอยู่ยากในในยุคแบบนี้นะครับพอผมย้อนกลับมานะครับยอมรับว่าตัวผมเนี่ยไม่เก่ง นะครับ เสร็จแล้วพอเราไปใช้พลังของทีมมากขึ้น นะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราโทษคนนั้นคนนี้ไปหมดเลย เออเฮ้ยทำไมตอบแชทแบบไม่ดีนะครับคือการที่เรา จะโทษหรือต่อว่าคนอื่นมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากนึกออกไหม เพราะว่าเจอปัญหาเสร็จปุ๊บพอทุกคนเวลาเจอปัญหา เราจะหาคนผิดเป็นสัญชาตญาณเลย นะฮะเวลาเจอปัญหามักจะมองหาคนผิดเฮ้ยใครทำวะใครเป็นตัว ต้นเหตุแห่งปัญหาแต่บางทีการตั้งคำถามเพื่อหาคนผิด จริงๆไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเลยครับปัญหายังอยู่เหมือนเดิมครับ มิหนำซ้ำครับ ทีมงานของคุณเพื่อนร่วมทีมของคุณ รู้สึกไม่ดี เออเขารู้สึกว่า เขาไม่สำคัญ เพราะว่าเราไปว่าเขา เราไปทำลายความมั่นใจของเขาเราไปทำให้เขารู้สึกด้อยคุณค่า ซึ่งจริงเขาอาจจะเก่งในด้านของเขาแต่เรามอง ไม่เห็นในวันนั้นทุกอย่างมืดบอด นะครับวันนี้อยากจะชวนทุกคนครับ ให้ยอมรับ วันนี้ เราไม่ได้ เราไม่ได้เก่งทุกอย่าง นะครับมันมีสิ่งที่ เหนือกว่าเรานะครับแม้กระทั่งพลังธรรมชาติ นะครับ บางทีเนี่ยการทำงานหนักบางครั้งเลยนะ โอ้เรารู้สึกว่าเราซูเปอร์ฮีโร่ทำงานหนัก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  แต่ช่วงที่ทำงานหนักมากๆเนี่ยเราเครียดด้วยเนี่ย เงินก็ไม่เข้าเลยนะ ขายของก็ไม่ดีกว่าเดิมเลยนะ นะฮะหรือบางทีได้น้อยกว่าช่วงที่สบายๆแต่ถ้าเกิดว่าบางช่วงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำตัวสบายๆนะครับ คือพยายามสร้างความสุขให้กับทีมนะครับให้ทีมรู้สึกว่ามีพลัง เดือนนั้นยอดขายกลับเยอะมากกว่าเดือนที่เรารู้สึกว่าเราทำงานเหนื่อยยากอีกต่างหาก นี่คือกฎธรรมชาตินี่คือพลังธรรมชาติผมถึงบอกไงว่าวันนี้เราต้องยอมรับว่าเราไม่ได้เก่ง เราไม่สามารถเก่งเหนือธรรมชาติได้ ดีไหมครับวันนี้ผมมาบอกวิธีการที่ ให้คุณเนี่ยทำยังไงให้สร้างเงิน โดยใช้พลังอย่างอื่นที่ไม่ใช่พลังคุณเองที่ไม่ใช่แรงของคุณเอง ดีไหมผมมาบอกเคล็ดลับว่าวันเนี้ย คุณสบายสบายทำตัวสบายสบายไม่ต้องเหนื่อยหนักยาก แต่เงินเข้ารัวๆเออเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราต้องยอมรับ ข้อแรกเลยของวันนี้เป็นคีย์สำคัญ เราต้องยอมรับว่าเราไม่ได้เก่งทุกอย่าง เราไม่สามารถเก่งเหนือพลังธรรมชาติได้ พลังธรรมชาติคืออะไรอย่างที่ผมยกตัวอย่าง เดือนไหนรู้สึกว่าวันแมนโชว์ทำทุกอย่างเหนื่อยยากมากเงินไม่เข้ายอดยอดยอดก็ได้เท่าเดิม คือได้น้อยเท่าเดิมนึกออกไหม แต่เดือนไหนที่เรามีความสุขสบายๆชิลๆ แล้วก็ motivate ทีมให้เขารู้สึกมีความสุขชิลๆนะฮะแต่เนื้องาน ก็ต้องได้นะครับ ไม่ใช่แบบชิลๆแล้วไม่ทำงานนะไม่ใช่นะ คือชิลๆในจิตใจทำ รู้สึกอาการสบายๆแต่เนื้องานยังได้นะเนื้องานยังทำเต็มที่นะครับ เดือนนั้นยอดทะลุดีมากเลย นะครับในหลักของ ทางจิตวิทยามันคือการรักษาพลัง นะครับให้มีความสุขถ้าเรามีความสุขเป็นไงครับ คนอยากซื้อของกับคนมีความสุขหรือคนมีความทุกข์ ถ้าใครบอกว่าซื้อกับคนที่มีความสุข ช่วยพิมพ์เก้ามาหน่อย นะครับพิมพ์เก้ามาหน่อยรัวๆเลยนะครับ แน่นอนนะครับคนอยากซื้อของกับคนที่มีความสุข งั้นวันนี้ถ้าคุณทำงานแล้วคุณรู้สึกเหนื่อยยากหน้าบูดเบี้ยวคุยกับลูกค้าโอ้โห ตาเขียว หน้าเขียวเบี้ยวบูด หน้าบอกบุญไม่รับอย่างเงี้ย ลูกค้าเขาอยากจะซื้อของกับคุณไหมก็ไม่จริงป่ะ แต่ตรงกันข้ามถ้าวันนี้ service มาดีมีความสุขลูกค้าอยากคุยด้วย คนที่มีความสังเกตเลยนะเพื่อนคนไหนที่มัน เป็นคนที่แบบว่าเออพูดแล้วสนุกพูดแล้วมีความสุข นะครับ คนจะอยากเข้าหาไม่งั้นตลกจะได้แฟนสวยเหรอฮะจริงไหมครับนี่คือหลักการครับเพราะเขาสามารถสร้างความสุขให้คนรอบข้างได้ คุณก็เหมือนกันวันนี้ถ้าคุณเป็นคนที่มีความสุข ทำตัวสบายๆครับนะครับ ทำงานให้ทีมของเราเนี่ยก็รู้สึกผ่อนคลายมีความสุขด้วยเช่นกันนะฮะเขาจะปิดการขายได้มากขึ้นโอ้วันนี้ไม่ได้คุยเรื่องเทคนิคเลยนะ คุยเรื่องของพลังธรรมชาติอย่างเดียวเลย คุยเรื่องของพลังข้างในอย่างเดียวเลย นะครับถ้าวันนี้ คุณตัวคุณเองมีความสุขทีมของคุณมีความสุข ยอดขายขึ้นแน่นอน นะประเด็นแรกวันนี้ครับวิธีแก้นะครับ ถ้าช่วงไหนรู้สึกว่าทำออนไลน์แล้วเหนื่อยยากเงินไม่เข้า ขายไม่ดี ประเด็นที่หนึ่งของเราวันนี้คือ ยอมรับซะว่าคุณไม่ได้เก่งทุกอย่างคุณต้องยอมรับว่า นะครับ พลังธรรมชาติ ดึงดูดคนที่มีความสุขเพราะฉะนั้นคุณและทีมของคุณต้องมีความสุขครับ กลับไปปรับพลังงานของทีมและตัวคุณเองนะครับให้อยู่ในสภาวะที่มันแฮปปี้สนุก คือก็แต่ข้อยกเว้นข้อแม้ก็คือว่า ต้องทำงานนะครับไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยฉันชิวๆฉันไม่ทำงานคนละเรื่อง นะชิวๆสบายๆแต่เนื้องานก็คงได้ พอมานับเนื้องานแล้วเออได้งาน โอเคไหมครับเนาะ มีการปิดการขายยอดปิดการขายวันละเท่าไหร่ก็คือต้องได้เนื้องาน นะครับ เข้าประเด็นที่สองของวันนี้ครับ คนเนี่ยจะรู้สึกว่า มันเหนื่อยมันยาก ส่วนใหญ่แล้วนะ เกิดเพราะความทุกข์ครับ เออ เฮ้ยมาแนวพระพุทธศาสนาหรือไงไม่ใช่ คุยกันแบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันคุยกันสบายๆคนมีความทุกข์คืออะไร คิดเรื่องลบ คิดเรื่องไม่ดี นะครับยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างนะ เช่น ช่วงนี้แอดแพง คนคิดเรื่องไม่ดีคืออะไรครับ ก็โทษต่อว่า Facebook บ่นด่า Facebook นะครับโกงเรานู่นนี่นั่นทุกอย่างที่พูดเป็นด้านลบจริงไม่จริง ใครเป็นแบบนั้นบ้าง พิมพ์เก้ามาหน่อยใครเป็นแบบนั้นบ้าง เห็นไหม ทุกคนเนี่ยเวลาเจอปัญหาปุ๊บวิ่งหาด้านลบหมดเลย แต่ทางตรงข้ามครับคนที่ประสบความสำเร็จแล้วคนที่เขาแบบรู้หลักการนี้นะ เขาพลิกนิดเดียวครับเจอปัญหาแอดแพงใช่ไหมอ๋อเขาคิดด้านบวกเขาแสดงว่า Facebook อยากให้เราพัฒนา ศักยภาพในการทำคอนเทนต์ใหม่แสดงว่าแอดตัวนั้นมันอาจจะเก่าแล้ว ต่างกันมหาศาลซึ่งนี่คือเรื่องจริงผมไม่ได้มาพูดโดยที่ไม่มีหลักฐานครับ คุณไปถามเจ้าหน้าที่ Facebook คนไหนก็ได้ นะครับ เมื่อไหร่แอดแพงนั่นหมายความว่าคุณต้องเปลี่ยนคอนเทนต์ นะครับเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายเปลี่ยนคอนเทนต์คือกลุ่มเป้าหมายยังไม่เท่าไหร่แต่คอนเทนต์น่ะอาจจะต้องเปลี่ยนละ ซึ่งเป็นเรื่องจริงแต่คนส่วนใหญ่เป็นไรครับเวลาพูดถึงคอนเทนต์โอ้ไม่อยากคิด นะครับโอ้ช่วยคิดหน่อย ถ้าเมื่อไหร่คุณ รู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่อยากใช้สมองนะครับ รายได้คุณเนี่ยมันมันจะไปอยู่ในฝั่งที่แบบไม่ใช้สมองโอ้โหแรงมากนะครับวันนี้พูดแรงมากนะครับแต่เป็นเรื่องจริง เมื่อไหร่ที่คุณไม่อยากใช้สมองรายได้ของคุณก็จะไปอยู่ในฝั่งของคนที่ไม่ใช้สมอง เงินจะเข้าน้อยครับยอดขายจะเข้ามาน้อย เพราะคุณใช้ความคิดน้อย โอเคไหม นะ <coughs> ครับไม่ได้ไม่ได้พูดอย่างอื่นผมพูดแค่นี้ นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ยขี้เกียจ ในการที่คิดคอนเทนต์ หรือว่าเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ๆช่วงนั้นอาจจะแพง แต่ช่วงไหนที่คุณแบบมีพลังมีไอเดียในการคิดคอนเทนต์ใหม่ๆมาทำนะ สังเกตว่าธุรกิจคุณจะ เดินได้ดีนะครับการทำออนไลน์ของคุณยอดจะดี เพราะว่าอะไรคุณมี ad ที่เป็น ad นางฟ้าเยอะๆหลายๆตัวคุณมีคอนเทนต์ที่มันแบบ cost per message อ่ะ มันถูกคือใช้งบน้อยๆอ่ะแต่คนทักมารัวมากเงี้ย ตอบแชทกันไม่หวัดไม่ไหวอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนี้ โอเคไหมเพราะงั้นเนี่ย วันนี้ไอเดียจะมาก็ต่อเมื่ออะไร ย้อนกลับไปข้อแรกคือต้องมีความสุข แล้วคนจะมีความสุข ต้องเป็นยังไงก็ย้อนกลับมาข้อสองอีก คุณต้องคิดบวกไง นะครับคุณต้องคิดบวก คนเนี่ย เวลาที่มันคิดลบเนี่ยเพราะอะไร เพราะมันโฟกัสผิดที่ ประเด็นนี้สำคัญ โฟกัสผิดที่แทนที่คุณจะไปโฟกัส ในจุดที่ มันจะทำให้ยอดเข้า คุณดันไปโฟกัสอะไรครับ นะฮะวันนี้ลูกค้า นะครับเข้ามาคุย บอกว่าเฮ้ยไม่เห็นจะดีเลยสินค้าไม่เห็นจะดีเลยคุณพยายามไปอธิบาย อยากให้เขารักตัวเองอยากให้เขารักคุณ อธิบาย สองชั่วโมง เกือบเกือบครึ่งวันแล้วนะ <laughs> นะครับอธิบายลูกค้าคนเดียวสองชั่วโมง ในขณะที่ลูกค้าคนนั้นครับ เพิ่งจะเริ่มกินและ พฤติกรรมของเขาครับไม่มีการออกกำลังกายและกินเละเทะ กินเผ็ดเค็ม รสจัดเหมือนเดิม คุณว่าอาหารเสริมหรือวิตามินที่ คุณให้เขาไปเนี่ยมัน ถึงมันจะเก่งมันสุดยอดอภินิหารแค่ไหนนะ แต่เขายังใช้ชีวิตแบบนั้นนะคุณว่าเขาจะดีขึ้นไหม จริงปะ นะครับมันก็ยากที่เขาจะดีขึ้นแต่เผอิญว่าคุณเนี่ยอยากเอาชนะไง คุณก็เลยพยายามไปอธิบายเขาสองชั่วโมงวันนั้นของคุณหมดไปละ เป็นทุกข์ด้วยเหนื่อยด้วย โฟกัสผิดที่ไง แทนที่จะได้มีเวลา มาพัฒนา นะครับ มาคุยกับลูกค้าที่เขาแบบ work คุยกับลูกค้าที่เขาแบบตั้งใจที่จะหาสินค้าดีๆไปใช้ คุณมัวเสียเวลาอยู่กับอะไรครับ มีใครในที่นี้หลายคนเป็นแบบนั้นไหมครับนะครับมัวทำอยู่กับจุดที่ไม่ใช่ จนไม่มีเวลาไปโฟกัสจุดที่ใช่ จุดที่จะขายได้แล้วทำเงินได้คุณ หมดเวลาแล้วเหนื่อย เสียพลังงานด้วยเพราะไปคุยกับ พลังงานด้านลบ ใครเป็นแบบนั้นบ้าง นะครับกดไลค์มาหน่อยนะกดไลค์มาหน่อยเชื่อว่าหลายคนเป็นเชื่อว่าหลายคนเป็น นะครับอีกประเด็นหนึ่งคือนอกจากจะโฟกัสผิดแล้วนะ คุณนะ ตีความ ตีความหมายอะ ให้มันผิดไป เออคุณไปตีความหมายให้มันผิดไป บางคนเนี่ย บอกว่า Facebook โกง นะครับโกงแล้วโกงอีกก็อย่างที่ผมบอกครับ แทนที่คุณจะบอกว่า Facebook โกง ทำไมคุณไม่บอกว่าเฮ้ย Facebook อ่ะ อยากจะให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเอง ทุกวัน พัฒนาการทำคอนเทนต์พัฒนาการยิงแอดทุกวัน นะครับ ผมบอกเลยนะว่าวันนี้ถ้าคุณจะทำมาหากินในแพลตฟอร์ม Facebook คุณต้องรัก Facebook ให้มากๆ นะครับ แล้วก็ทำตามเงื่อนไขกติกาเขา หนึ่งคอนเทนต์คุณเนี่ยที่มันโดนแบนอ่ะ มันทำผิดแน่นอน นะครับ อ้าวแล้วผิดได้ยังไงมัน approve อ่ะ ก็ approve ก็จริง นะครับ แต่ความละเอียดของ Facebook มีมากกว่าการที่ใช้อัลกอริทึมตรวจสอบ อัลกอริทึมตรวจสอบ ให้คุณ approve อนุมัติโฆษณาผ่าน นะฮะแต่มันมีบอทหลายตัวมันมีรอบสองตรวจรอบสองรอบสาม คำถามคือ รอบแรกตรวจไม่เจอมาเจอรอบสองได้ไหม ก็ได้ ก็มีโอกาส นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้า มันโดนแบน นะครับหรือว่าโฆษณายิงไปสักพักหนึ่งแล้วโดน โดนจำกัดโฆษณา ให้สันนิษฐานเลยว่าคอนเทนต์เราอ่ะ อาจจะมีปัญหา นะแต่พวกเราไม่ไม่ยอมรับครับ เราไปเปิด account มายิงโปรโมทใหม่เราก็ run คอนเทนต์ตัวเดิม ทำแบบเดิมได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมครับโดนปิดอีก คุณเคยเป็นแบบนั้นไหมครับ ผมคนหนึ่งก็เคยเป็นในครั้งแรกๆที่ทำแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเหนื่อยยาก ก็เราไม่ยอมหลุดออกจากวงจรเดิมๆอ่ะเราไปทำ เหมือนเดิมก็ย่อมได้ผลลัพธ์ เหมือนเดิม นะครับ พวกเรารู้ได้ยินเคยได้ยินคำนี้มาบ่อยมาก แต่บางทีเวลาเจอปัญหา เรานึกถึงคำนี้ออกไหมครับเราไม่ได้นึกถึงคำนี้เลยครับเราใช้ความรู้สึก เราใช้ความรู้สึกเป็นหลักความรู้สึกอะไรความรู้สึกด้านลบไงโมโห อยากจะด่า Facebook อยากจะบ่น Facebook บางคนนะ ถึงขั้นที่แบบว่าหัวร้อน ติดต่อเจ้าหน้าที่ Facebook เลย หรือจะไปตึกเกสรก็ได้อะ เนี่ยเห็นไหมชี้เป้าเลย ไปทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ Facebook หมดเป็นครึ่งวันครับ วันนั้นทั้งวัน ไม่มีเวลาแล้วที่จะมาโฟกัสการขายของไม่มีเวลาทำยอดแล้ว สรุปทั้งวัน คุณหมดไปกับอะไร นะครับ วันนี้ถ้าบอกว่าตัวเองทำเหนื่อยทำยากทำหนักแล้วเนี่ย ย้อนกลับมาทบทวนตัวเองหน่อยครับ เราทำในจุดที่ใช่หรือเปล่า เออเราทำในจุดที่ มันสร้างมูลค่าได้หรือเปล่า มันทำในจุดที่ยอดขายมันจะขึ้นหรือเปล่า เคลียร์ไหมครับ นะวันนี้ค่อนข้างเคลียร์นะครับแล้วเรามี คีย์ที่ ค่อนข้างแพงมากนะครับเพราะเชื่อว่าทุกคนเนี่ย นะครับ จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้มากๆเลย เนาะแล้วอย่าลืมแชร์ฝากเพื่อนหน่อยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งวันนี้คือ สาเหตุที่เราโฟกัสผิดที่นะ เพราะเราเนี่ย ไปโทษโน่นนี่นั่น นะครับ แต่ต่างกันนิดเดียวนะถ้าคนที่มองบวกนะใครที่พลิก นะครับใครที่พลิกเป็นอ่ะเฮ้ยลูกค้ายุคลูกค้าไม่รับของ เออลูกค้าไม่รับของคนคิดลบก็ยังมองว่าลูกค้าไม่ดี ด่าลูกค้าทั้งวันเลยวันนั้น แต่คนคิดบวกเนี่ยเขาจะมองว่า เฮ้ย เราต้องพัฒนาอะไรเพิ่มหรือเปล่า นะครับ ถ้าเกิดคนไม่รับของ งั้นเราเปลี่ยนเป็น เน้นการโอนเงินสด ให้มากกว่าการ รับปลายทางดีไหม เพราะหนึ่ง นะครับ เก็บปลายทางเนี่ยเดี๋ยวเราเสียค่า ซี โอ ดี อีก นะครับหลายคนเก็บปลายทางอยู่ พอคนที่คิดบวกแล้วคิดแบบนี้ได้นะแล้วเขามาทำนะปรากฏว่าอะไรครับ รับเงินสด ลูกค้าซื้อได้ถูกกว่าเดิมเพราะว่าไม่ต้องเสียค่า ซี โอ ดี ไม่ต้องเสียค่าเก็บปลายทาง เคลียร์ไหม แล้ว คุณได้เงินสดทันที มาหมุนในวันนั้นทันที เห็นไหม เนี่ยต่างกันนิดเดียวนะ ลูกค้าเหตุการณ์เดียวกันนะลูกค้าปฏิเสธของคนที่คิดลบ คนที่คิดไม่ดี บอกด่าลูกค้าทั้งวันเลยวันนั้นเสียสุขภาพจิตตัวเองก็รู้สึกไม่ดีลูกค้าก็รู้สึกไม่ดีชวนลูกค้าทะเลาะอีก แต่คนที่คิดบวกก็พลิกนิดเดียว เฮ้ยถ้างั้นเนี่ย การเก็บเงินปลายทางอาจจะไม่ work เราเน้นขายเงินสด โทรกลับไปหาลูกค้า ทุกๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่ เนื่องจากว่าเราไม่อยากให้ลูกค้าจ่ายแพง ดังนั้นเนี่ยจะขออนุญาตเป็นโอนเงินสด แต่บริษัทเนี่ยมองว่าถ้าโอนเงินสดเนี่ย นะครับ บริษัทไม่ต้องเสียค่าทำการอื่นเพิ่มเติมบริษัทจะลดให้เพิ่มอีก ยี่สิบบาทหรือสามสิบบาทลูกค้ารู้สึก happy ลูกค้าพร้อมโอนเงินสดทันทีเห็นไหมพลิกนิดเดียว นะครับระหว่างคนที่คิดลบกับคนที่คิดบวก ผลลัพธ์ต่างกันมหาศาลครับคนคิดบวก สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรได้รับเงินสดทันที ไม่ต้องเสียค่า ซี โอ ดี นะครับเคลียร์ไหมครับ เนาะแล้วการได้รับเงินสดหมายความว่าอะไร การที่เขาได้รับเงินสดหมายความว่าเขาเนี่ยสามารถมีเงินไปหมุนในระบบ หมุนในระบบ ส่วนคนที่ ซี โอ ดี ต้องรอกี่วัน ถูกไหม การได้รับเงินสดไปหมุนทันที สามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นอีก นะครับสามารถทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลย คนที่ถือเงินสด สามารถสร้างธุรกิจได้อีกหลายอย่าง คุณเคยได้ยินคำว่าพ่อค้าเงินสดกับพ่อค้าเงินเชื่อ เคยได้ยินใช่ไหมครับ เออนั่นแหละ นะครับ แต่ผมจะไม่ลงลึกในเรื่องนี้แล้วกันนะฮะแต่เอาเป็นว่าเงินสดดีกว่ากระแสเงินสดดีกว่าคุณสามารถเอาไปหมุนทำอย่างอื่นได้ในธุรกิจของคุณ ในเพจของคุณ โอเคไหม ประเด็นสุดท้ายวันนี้ครับ ถ้าวันนี้ นะคุณรู้สึกว่าอ่ะคุณยอมรับแล้วแหละ ต่อไปนี้เนี่ย คุณไม่ใช่คนที่เก่งคนเดียวคุณไม่ใช่วันแมนโชว์ คุณจะต้องใช้พลังธรรมชาติคุณจะต้องมีความสุข คุณจะต้องดึงดูดคนด้วยพลังกฎธรรมชาติมีความสุข แล้วลูกค้าก็อยากจะเข้าหาคุณ นะครับ คุณจะโฟกัสให้ถูกที่คุณจะไม่คิดลบทุกอย่างคุณจะพลิกพลิกพลิก นะครับดึงด้านบวก นะครับ ให้เกิด การโฟกัสที่ถูกที่ นะครับทำถูกจุดเนี่ย คุณออกแรงนิดเดียว เขาเรียกกฎยี่สิบ แปดสิบฝรั่งชอบใช้กฎนี้ เป็นเรื่องจริง นะครับถ้าคุณ เอาขวานทื่อๆเนี่ยออกแรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณได้ผลลัพธ์แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าวันนี้เสียเวลาลับคมตัวเองนิดหน่อย ทำให้ถูกจุดออกแรงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผลลัพธ์มหาศาล ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้นวันนี้คุณจะโฟกัสให้ถูกที่แล้ว แล้วประเด็นสุดท้ายของวันนี้คือทุกอย่างเนี่ย มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าคุณ ไม่มีศรัทธาในตัวเองถ้าคุณไม่มีความเชื่อในตัวเอง คุณจะเหนื่อยคุณจะหนัก นะคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ยเมื่อไหร่สำเร็จ นะครับตั้งคำถามตัวเองตลอดเวลาเฮ้ยเมื่อไหร่สำเร็จเมื่อไหร่สำเร็จผมบอกเลยนะ ใครที่เริ่มขายไปสักพักแล้วรู้สึกว่าตั้งคำถามเมื่อไหร่สำเร็จ หมายความว่าคุณแบตหมดแล้ว นะครับรีบชาร์จแบตด่วนเลย คุณอาจจะไม่มีศรัทธา ความเชื่อแทบไม่เหลือแล้ว นั้นวันนี้การที่จะยืนระยะได้แล้วไปจนถึงฝั่งหมายความว่าประสบความสำเร็จในออนไลน์ได้คุณต้องมีความเชื่อว่าคุณจะสำเร็จได้ ด้วยอะไรก็มองหาคนสำเร็จดิคนทำออนไลน์สำเร็จเยอะแยะสามเดือนแตะล้าน นะครับ บีโซเชียลมีเดีย ทำมาแล้ว เพจเปิดใหม่ด้วยสามเดือนยอดแตะล้าน นะครับวันนี้ คุณแค่เลียนแบบเขานะคุณไม่ได้คิดเองด้วยซ้ำนะ ทำตาม เลียนแบบคนสำเร็จก๊อปปี้เลยคนสำเร็จคิดแบบไหน นะครับคนสำเร็จคิดแบบไหนคนสำเร็จ มีวินัยยังไงและอันนี้สำคัญครับ ถ้าวันนี้นะ คุณปราศจากวินัยนะครับวันหนึ่งตื่นเช้ามา ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ถ้าวันนั้นคุณตื่นมารู้สึกไม่รู้จะทำอะไร วันนั้นบอกได้เลยว่าคุณจะนอนต่อแล้วคุณจะตื่นสาย เพราะคุณไม่ได้มีเป้าที่จะลุกขึ้นมาแล้วไปทำ แต่ถ้าคุณเซตทุกอย่างไว้แล้วหมายความว่าวินัยของคุณต้องถูกวางแผนเอาไว้ ว่าคุณจะทำอะไรบ้างในแต่ละวันหนึ่ง สอง สาม สี่ เวลาคุณตื่นคุณจะลุกทันทีแล้วไปทำวินัยอย่างแรกของคุณ ไปทำสิ่งที่คุณจะต้องทำ อะไรในวันนั้นเป็นอย่างแรก มันจะเป็นแบบนี้ซึ่งหมายความว่า บางคนอาจจะเซตว่าพรุ่งนี้จะต้องทำอะไรตั้งแต่ก่อนนอนแล้ว จริงไม่จริง นะครับ เออ เราจะต้องเซตแผนครับ เป้าหมายคุณบอกจะเป็น วี ไอ พี คุณบอกจะแตะล้านภายในสามเดือน คุณไม่มีแผนการเลยในแต่ละวัน มันก็ยาก เป้าหมายที่ปราศจากการวางแผน นะครับไม่มีสเกจดูในการทำงาน มันคือการเพ้อเจ้อเป้าหมายที่ปราศจากการวางแผนคือการเพ้อเจ้อ เพราะฉะนั้นคุณไม่ใช่คนที่เพ้อเจ้อ คุณคือคนที่มีความเชื่อความศรัทธาแล้วคุณวางแผนลงมือทำนะครับ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยสำเร็จได้ นะครับ มองหาคนสำเร็จคือบางทีเนี่ยเราไม่เคยมาทำผมเข้าใจ เพิ่งกระโดดมาทำหาเอ้ยชีวิตยังอยู่แบบนี้อยู่เลย ยอดจะแตะล้านยังไงวะเป็นไปไม่ได้ ก็คนเนี่ยจะกักขังตัวเองอะเพราะความไม่รู้ไง คุณไม่เคยไปสัมผัสตรงนั้นคุณไม่รู้ ถูกป่ะนะครับ แต่ มันมีคนสำเร็จเขาทำมาแล้วก็ดูคนสำเร็จเขาทำยังไงทำตามเลย copy เคลียร์ไหมครับ นะครับแล้วคุณต้องมีความเชื่อด้วยว่าตัวเองจะต้องทำได้ เพราะต่อให้ผมบอกคุณว่าคุณทำได้คุณทำได้นะแต่เสียงในใจของคุณบอกโอ้ กูเหรอกูเป็นไอ้กระจอกมาทั้งชีวิต ไม่ใช่คุณไม่ได้กระจอก คุณไม่ได้กระจอกตั้งแต่คุณได้เกิดแล้ว เพราะการเกิดการเกิดยากมากนะครับ การเกิดยากมากนะครับ เออไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะฉะนั้นวันนี้คุณได้เกิดมานี่คุณสุดยอด คุณได้สิ่งที่ดีที่สุดของพ่อกับแม่ แล้วพ่อกับแม่ให้คุณทุกอย่างที่ดีที่สุดให้กับคุณแล้ว แล้ววันนี้คุณถึง กระจอกไม่ได้ไง คุณถึงต้องทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จสักอย่างในชีวิตไง จริงไหมครับ นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมีความเชื่อนะครับตัวผมเองเชื่อสุดหัวใจว่าคุณทำได้ นะครับ ผมเคย อยู่ในจุดนั้นมานะครับแล้วก็ ผ่านมาแล้วด้วยความเชื่อจริงๆ นะครับงั้นขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะฮะอย่าลืมแชร์ฝากเพื่อนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ